สวัสดีครับ กลับมาพบกับโจนะครับ ที่ปรึกษานะครับของ Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะครับ ช่อง YouTube นะครับก็ Ford โปรแรง by โจนะครับ วันนี้จะพามารีวิวรถอีกเช่นเคยนะครับสำหรับตัวเจ้ารถคันนี้นะครับ ลูกค้าตอนนี้ให้ความสนใจเยอะมากนะครับ ในส่วนของตัวรถรุ่นนี้จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นะครับ เป็นรุ่น Open Cab ยกสูงนะครับ หรือหลายท่านอาจจะคุ้นชื่อในส่วนของตัว XL+ Sport นะครับผม รถ XL+ Sport คันนี้นะครับ จะมี4สีให้ลูกค้าเลือกคือจะมีสีแดง สีดำ สีขาว และสีบรอนซ์เงินนะครับ 4 สีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 692,000 บาท ทุกรุ่นทุกสีนะครับ ในส่วนของการตกแต่งเดี๋ยวตามโจมาชมนะครับ ว่าจะมีการตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าท่านนี้บ้างนะครับ ทางด้านบนเลยนะครับผมในส่วนของตัวฝากระโปรง ตัวนี้ฝากระโปรงเนี่ยจะติดเป็นตัวสกู๊ปทรงฟิตนะครับ สกู๊ปทรงฟิตเนี่ยจะเล่นด้วยสี two-tone 2สีก็คือเป็นสีแดงตัดกับสีดำด้าน พร้อมกับตัวสัญลักษณ์ที่เป็นรูปแรดสีแดงนะครับ ทางด้านข้างของตัวสกู๊ปเนี่ยจะติดสติกเกอร์คำว่า Ranger นะครับ ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการจะติดไหมหรือไม่ต้องการติดหรือต้องการจะเป็นลายไหนนะครับ ในส่วนของตัว กระจังหน้า นะครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับสำหรับกระจังหน้าตัวนี้นะครับ เป็นกระจังหน้าทรงF150 Spider นั่นเองนะครับ กระจังหน้าตัว F150 ตัวนี้จะมาพร้อมตัวอักษรนะครับ FORD เป็นตัวอักษรสีแดงนะครับ พร้อมกับตัวไฟทับทิมที่เป็นสีเหลือง 3 จุดทางด้านบนนะครับ ในส่วนของตัวกันชนนะครับ กันชนข้างล่างเนี่ยเราจะทำเป็นตัวกันแคร้งเนี่ยเป็นสีโครเมียมนะครับ หรือเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เพื่อให้ตัดกับตัวกันชนที่เป็นสีดำนะครับ ตัวไฟหน้านะครับ ในส่วนของตัวไฟหน้าของตัวนี้ จะอัปเกรดให้กับลูกค้าเป็นไฟหน้ามัสแตงสังเกตตัวด้านบนนะครับ จะเป็นครีบ 3 ครีบ ทางด้านล่างเนี่ยเป็นไฟ daytime นะครับ และภายในตัวโปรเจคเตอร์ของตัวนี้นะครับ ที่อัปเกรดเราจะอัปเกรดเป็นไฟสีแดง หรือเป็นตัว Red Eye นะครับ ตัวนี้จะมี 3 สี มีสีแดง สีฟ้า และสีเขียวนะครับ ในส่วนของตัวแหวนที่ครอบตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้อยู่จะมีทั้งทรงเหลี่ยมและทรงกลม ลูกค้าสามารถบอกได้เลยนะครับว่าต้องการเป็นแบบไหน ในส่วนของทางด้านข้างนะครับ ทางด้านข้างเนี่ยตัวคิ้วล้อจะเป็นคิ้วล้อที่มากับชุดตัว F150 Spider ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าลูกค้าสามารถเลือกเพิ่มเติมได้เช่นกัน ว่าเราต้องการแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดนะครับ ตัวแม็กและตัวยางนะครับ ตัวแม็กตัวนี้นะครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว เป็นตัวแม็กลายดอกไม้นะครับ เป็นของ Oasis นะครับ มาพร้อมกับตัวยางฮันคุก สเปคยางเนี่ยอยู่ที่ 26570 R16 นะครับ เป็นยาง all terrain สามารถใช้ได้ทุกสภาพพื้นผิวอยู่แล้วนะครับ สติกเกอร์ทางด้านข้างรถนะครับผม สติกเกอร์ด้านข้างรถตัวนี้จะเป็นตัวคำว่า Ranger และเป็นชื่อของตัวลูกค้าที่ออกแบบมาเองนะครับ ตัวนี้สามารถบอกได้เช่นกันนะครับ ว่าจะต้องการ เป็นแบบไหน ต้องการตัวอักษรสีอะไรสามารถเลือกได้นะครับ ตัวเบ้ารองมือเปิดประตูนะครับ เบ้ารองมือเปิดประตูตัวนี้ติดให้เป็นสีดำด้าน ให้เข้ากับตัวมือจับประตูที่เป็นสีดำด้านมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ พร้อมกับตัวกันสาด กันสาดตัวนี้นะครับ จะเป็นกันสาดช่องหน้าเต็มแล้วก็ตัวช่องแคปติดตั้งมาพร้อมทั้งสองด้านเลยนะครับ ตัวราวหลังคาตัวนี้จะเป็นสีดำทรงสปอร์ตนะครับ ลูกค้าสามารถ เปลี่ยนเป็นสีบรอนซ์เงิน หรือเป็นสีโครเมียมตัดกันได้นะครับ ทางด้านตัวด้านท้ายนะครับ เป็นตัว roll bar เหล็กนะครับ roll bar เหล็กตัวนี้เป็นทรงของ Outlander นะครับ ลูกค้าให้ความสนใจตัว roll bar เหล็กตัวนี้ เนื่องจากมีในเรื่องของการใช้งาน ได้จริงนะครับ รองรับน้ำหนักได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวความสวยงามของตัว roll bar เหล็กทรงนี้ด้วยนะครับ ทางด้านท้ายนะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่เราคืนให้กับทางลูกค้าทั้งหมดนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างเช่นตัวกันชนหน้าอะไรพวกนี้จะคืนให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับ ทางด้านฝาท้ายนะครับ จะมีตัวครอบไฟ ท้ายติดตั้งให้กับทางลูกค้า พร้อมกับตัวสัญลักษณ์คำว่า Ranger นะครับ และเป็นลายคล้ายๆ กับเป็นลายเล็บข่วนนะครับ มาพร้อมกับตัวเบ้ารองมือเปิดฝาท้ายและปลายดาบนะครับ ในส่วนของตัวกันชน กันชนตัวนี้เป็นงานของ Outlander อีกเช่นเคยนะครับ กันชนของ Outlander ทรงนี้ต้องบอกว่ามีในเรื่องของความแข็งแรงในเรื่องของการใช้งาน และสามารถปกป้องตัวรถเมื่อเกิดอุบัติเหตุได้ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะตัวแขนเนี่ยมันจะโอบไป แล้วก็มาพร้อมกับตัวห่วงโอเมก้าสีแดง และไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ ตัวนี้ติดตั้งมาให้ครบพร้อมใช้งานหมดเลย สำหรับการรีวิวตัวรถ XL+ Sport สีแดงคันนี้นะครับ เด่นๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับตัวชุดแต่งรอบคันแบบที่ลูกค้าดูกันอยู่นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับในงาน Motor Expo คือช่วงปลายเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้านะครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าโปรค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ลูกค้าหลายท่านเนี่ยมีความต้องการที่จะทราบโปรโมชั่น สามารถโทรสอบถามโจได้เลยที่เบอร์ 089-5177577 นะครับ หรือติดตามรายละเอียดการตกแต่งแบบอื่น แบบที่ลูกค้าชอบ ได้ที่ช่อง Ford โปรแรง by โจ แล้วเอามาคุยกันได้นะครับ ว่าเราต้องการแต่งแบบนี้ อยากใช้เงินออกรถเท่านี้ เดี๋ยวโจจัดโปรให้สำหรับลูกค้าที่ติดตามช่องนะครับ แล้วก็ก่อนจากไปโจรบกวนขอกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามนะครับ แล้วจะไม่พลาดคลิปดีๆ รวมถึงตัวโปรโมชั่นดีๆด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ